3 เคล็ดลับสร้างเงินล้านจากตลาดหุ้นทำได้ไง มาดูกันครับ ปฏิเสธไม่ได้จริงเลยครับว่าทุกวันนี้คนหันมาสนใจกับตลาดหุ้นกันมากขึ้น เพราะตลาดหุ้นเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่สามารถเอาชนะทุกปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันได้ ไม่ว่าจะเป็นเงินเฟ้อเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ค่าแรงที่ตกต่ำหรือแม้กระทั่งน้ำมันแพง ถ้าวันนี้นะครับคุณยังไม่มีความรู้ เล่นหุ้นยังไม่เป็นกำลังอยากลงทุนในตลาดหุ้น หรือใครที่พอจะมีความรู้มาบ้างแล้ว แต่ผลลัพธ์ยังไม่เป็นไปตามหวัง ซึ่งเป็นเพราะคุณอาจจะยังไม่เข้าใจแก่น และหัวใจของการลงทุนในตลาดหุ้น ซึ่งในทุกวันนี้นะครับตลาดหุ้นได้พัฒนาให้ตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือที่เข้าใจง่าย สะดวกและรวดเร็วในการวิเคราะห์ให้ได้กำไรจากตลาดหุ้น ซึ่งทำให้คนที่มองเห็นโอกาสตรงนี้ และที่ได้ไปศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจอย่างถูกต้อง เขาสามารถประสบความสำเร็จ และจับเงินล้านจากตลาดหุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากพลาดโอกาสนี้พงมี 3 เคล็ดลับที่จะช่วยจับเงินล้าน จากตลาดหุ้นได้ครับ ข้อที่ 1 เลยคือการศึกษาและเรียนรู้ และทำความเข้าใจพื้นฐานที่ถูกต้องในการเทรดหุ้น ซึ่งเป็นจุดสำคัญเลย เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกอะครับ ถ้าติดถูกมันถึงจะพาเราไปสู่การลงมือทำที่ถูกต้องต่อไป ข้อที่ 2 การฝึกทำ backtest ในสิ่งที่เรียนมา อย่าเพิ่งคิดว่าเรียนจบแล้ว จะมั่นใจได้ 100%ทันที เราต้องลองฝึกทำ backtest สักระยะ ใครที่บอกว่าอันนั้นดี อันนี้ใช่ เราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ว่ามันดีและใช่จริงหรือเปล่า ซึ่งตลาดหุ้นมันง่ายและดีตรงที่ เราสามารถนำสิ่งที่เพิ่งเรียนจบมานำไป backtest ทดสอบตลาดย้อนหลังดูกันได้เลย ว่ามันสามารถทำได้และเห็นผลลัพธ์จริงหรือไม่ ข้อที่ 3 ฝึกฝนอย่างต่อเนื่องทุกวัน การที่เราจะเลือกลงทุนกับอะไรก็ตาม เราต้องเลือกลงทุนกับสิ่งที่จะให้ผลลัพธ์กับเราได้แบบมั่นคงและยั่งยืน ซึ่งการที่เราคาดหวังผลลัพธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน มันต้องอาศัยการฝึกฝนครับ เราจึงจำเป็นต้องฝึกฝนและใช้เวลาอยู่กับมันให้ยาวนานมากพอ ซึ่งทั้ง 3 ข้อนี้ถ้าเราทำก่อนในตอนนี้ จะสามารถสร้างเงินล้านจากตลาดหุ้นได้แน่นอนครับ ซึ่งครั้งนี้พงได้รวบรวมเทคนิคต่างๆสำหรับสัมมนาหุ้นนอกกะลา หุ้นการกุศลครั้งที่ 4 ซึ่งครั้งนี้พงจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำปูพื้นฐานหุ้น และ mindset ที่ถูกต้องในการทำกำไรอย่างยั่งยืน ทักษะที่จำเป็นสำหรับการเทรดตลอดจนพาไปถึงวิเคราะห์หุ้นอย่างเป็นระบบ และใครที่ลงทะเบียนภายในเดือนนี้พงมีโบนัสแถมอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 อย่างนะครับ โบนัสที่ 1 คือ สูตรการทำ DCA สะสมหุ้นหรือออมหุ้นที่เราสามารถเปลี่ยนการเก็บเงิน หรือออมเงินจากธนาคาร มาไว้ในพอร์ตหุ้นแทน ที่จะให้ผลตอบแทนดีมากกว่า ฝากไว้ในธนาคารถึง 50 ถึง 100 เท่า โบนัสที่ 2 คือ สูตรเข้าหุ้นต้นรอบที่จะทำให้เราได้หุ้นในราคาเฉลี่ยที่ถูก และนำไปขายทำกำไรในราคาที่แพง ซึ่งมีเพื่อนเราหลาย ๆ คนในรุ่นที่ผ่านมาทำกำไรสูงสุดในชีวิตได้ เพราะสูตรนี้หลายร้อยคนแล้วครับ และโบนัสที่ 3 พงจะแถมสูตรเข้าทำ TFEX ซึ่งจะต่อยอดและเพิ่มกำไรให้เราได้มากขึ้นอีกถึง 10 เท่า เท่ากับว่าลงทะเบียนสัมมนานี้ 1 คอร์สได้ถึง 5 อย่างด้วยกัน ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งความรู้ทั้งหมดนี้ไปเลยครับ และในสัมมนานี้พงจะจัดเต็มทั้งความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่พงทดลองมาจากประสบการณ์มากกว่า 10 ปี เพื่อที่จะช่วยให้ทุกคนสร้างเงินล้านจากตลาดหุ้นได้ ถ้าสนใจพิมพ์สนใจใต้คอมเมนต์นี้ หรือทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ รับจำนวนจำกัด สิทธิพิเศษสำหรับคนที่สมัครภายในเดือนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วมาเปลี่ยนค่าเรียนเป็นเงินทำบุญ ร่วมช่วยเหลือผู้คนที่ยากไร้และสถานที่ที่ขาดแคลนไปด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ